ไม่เป็นไรนะค่อยๆคิดฉันอยู่ข้างแก่สมอไม่เป็นไรนะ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 พ่อม่ามาเพียบเลยเนาะค่อยๆคิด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  แล้พีพีจีเซนาลุอยูระบาดไอ้หุ่มยุพีพีจีเซนาหลุอยา่จค่อยๆคิดลุอยู่ยาบาดให้ค่อยฉันอยู่ข้างแกเสมอฉันอยู่ข้างแกเสมอฉันอยู่ข้างแกเสมอฉันง่าอยู่นี่เลยข้างสระพีมาแกสระนวเนาะนีรเนีา แกฉันอยู sam u. Sam u za, o, ama, am ah ่คั่นเกเสมอเสมอสระอเนยได้บ่เนาะแล้วงานนี้มีหน้ามาอเนยได้ရှင်นี้มั้ยงานหน้านี่บักก็บ่เนาะฉันอยู่คั่นเกเสมอ